ให้เสียงภาษาไทยโดย High Voltage ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก Exploring ที เอ็น ที
เฮ้ยอยู่บ้านน่าเบื่อจัง ออกไปสูดอากาศข้างนอกดีกว่า เผื่อจะมีอะไรดีๆ โอ้ย ท้องฟ้าแจ่มใสดีนะ เอ๊ะ แล้วนั่นใครน่ะ
เออ สวัสดีครับ คุณคนสวย ผมเป็นเพื่อนบ้านใหม่ของคุณนะครับ และนั่นก็คือบ้านของผม ยินดีที่ได้รู้จักคุณนะครับ คุณคนสวย
จริงๆ แล้วเราก็เคยเจอกันแล้วนะ มันเป็นวันที่แย่มากเลย ย้อนกลับไปสามอาทิตย์ก่อน
โอ้แม่สาวสวยคนนั้นใครน่ะ สวัสดี ผมชื่อสตีฟ
เออ พระเจ้าช่วย นายนี่มันช่างน่าเกลียดจริงๆเลย
ว่าบังอาจว่าคนหน้าตาดีอย่างผมเหรออีดอก
ไปให้พ้นๆเลยนะ นายมันน่าขยะแขยงที่สุด ฉันเข้าบ้านละ
เดี๋ยวก่อนสิอเล็กอย่าเพิ่งไป ฟังผมก่อน ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะเพื่อคุณ ฮะ ดูนี่สิ ผมเปลี่ยนจริงๆนะ เห็นจุดแดงๆที่ก้นของผมไหม ผมทำไว้เป็นสัญลักษณ์ ว่าผมจะไม่ทำร้ายคุณอีกต่อไป ผมลงทุนทาสีที่ตูดของผม เพื่อคุณเลยนะอเล็กซ์ พูดไม่ออกเลยเรา ผมเปลี่ยนไปจริงๆนะครับอเล็ก ผมขอสัญญา จากใจผมเลย ผมจะไม่มีวันทำให้คุณเสียใจ อเล็กครับ ผมมีอะไรอยากจะบอก นี่ ผมมีของจะให้คุณ นี่ไง คุณจะแต่งงานกับผมไหม
แต่งสิคะ แต่คุณสัญญาแล้วนะ ว่าจะไม่ทำให้ฉันเสียใจนะ คุณต้องจำสัญญานี้ให้ได้นะ
ณงานแต่งงานของอเล็กและสตีฟที่ทุ่งตะกั่วป่าพาราเซตามอลสองเม็ดก่อนนอน
คุณสวยจัง คุณก็ดูดีไม่เบาเลยนะคะ
แหมหวานกันจังเลยนะสองคนเนี้ย
ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยได้ไหมคะ
คุณถามผมมาได้เลยครับที่รัก
เออ ทำไมเท้าของคุณเป็นสีม่วงแบบนั้นล่ะ
นี่มันรองเท้าแตะของผมเองอเล็กซ์ เอาละเงียบๆหน่อยทุกคนจะเข้าพิธีแล้วพิธีต่อไปคือเอาเด็กโปรยดอกไม้มา อ้าวเด็กโปรยดอกไม้อยู่ไหน ชอนเป็นแพะสีชมพูที่อาศัยอยู่ในป่าแถวแคลิฟอร์เนียตอนเหนือ แต่ตอนนี้ฉันมาโผล่อยู่ที่ไหนไม่รู้ในงานแต่งบ้าๆของไอ้คนบ้าๆพวกนี้ทำไมฉันมาต้องแต่งงานทำไมฉันต้องมาอยู่ในที่พวกนี้ไอ้พวกบ้าเอ้ยฉันไปดีกว่า
โอ้โหแพะพูดได้อย่างนี้ต้องถ่ายวิดีโอลงยูไลฟ์
เอาละช่างมันเถอะยังไงก็ตามเรามาทำพิธีกันต่ออ้าวสตีฟและอเล็กนายสัญญากันใช่ไหมว่านายสองคนจะแต่งงานกันและดูแลกันตลอดไปใช่ไหมแน่นอนที่สุดครับเอาละแล้วตอนนี้มีใครจะแย้งอะไรไหมตอนนี้มีเวลาที่จะพูดแล้วใครมีอะไรแย้งบอกมาได้เลย ยินดีรับฟังอ๋อเดี๋ยวก่อนนายออกไปไกลๆจากเธอเลยนะอเล็กคือผู้หญิงของฉันนายไม่มีสิทธิ์มายุ่ง เฮ้อ สตีฟคราวนี้แกต้องตายแน่ๆฉันจะฆ่านายอย่างทรมานที่สุดฉันจะควักไส้ควักพุงนายออกมา
เออฮีโร่บายคือว่านะ ฉันอยู่นี่ เธอทำผิดพลาดใหญ่หลวงและที่ไปดูอีนั่นเป็นฉัน กลับบ้านไปมีเรื่องคุยกันยาวนะฮีโร่บายนะ ฉันจะฆ่านาย
เออใช่จริงๆด้วยไอ้พวกนี้มันมีตา แต่ว่า เออขอโทษครับภรรยาสุดที่รักผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยฮีโร่บายกลัวเมียขนาดเนี้ย
เอาล่ะทุกคนอยู่ในความสงบสุขได้แล้ว ตอนนี้ถึงเวลาแต่งงานต่อแล้ว อเล็กและสตีฟพวกนายจูบกันได้ ที่รักมานี่สิครับ ถ้าจะจูบกันขนาดนี้ไม่เปิดโรงแรมปี้กันเลยล่ะ
นี่พวกเรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย มันน่าเกลียดชะมัดเลยยังอีกยังจูบกันไม่เสร็จอีก
ท้องฟ้ามันช่างสวยจังเลยว่าไหมอเล็ก ผมรักคุณนะอเล็กซ์อย่าทิ้งผมไป
ฉันก็รักคุณค่ะสตีฟ
พวกเราเข้ากันลงตัวมากเลยอเล็กซ์คุณว่าไหม เราสองคนรักกันมากๆเลย
ใช่ ฉันรู้ พวกเราต้องฉลองนะ เดี๋ยวฉันจะไปเอาเค้กมา เราจะมาฉลองให้สุดๆไปเลย รอก่อนนะที่รัก
กลับมาเร็วๆนะครับที่รักผมรออยู่อะแล้วนั่นมันอะไรอ่ะทำไมมันถึงหน้าขุดขนาดนี้ ฉันหยุดมันไม่ได้เลยทำไมมันถึงหน้าขุดขนาดนี้ โอ้ไม่นะ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับสตีฟ โอ้ จุดของเขา โอ้ไม่นะ จุดของเขามันมีปัญหาแล้ว ฉันไม่สามารถควบคุมจุดนั้นได้อีกต่อไป ฉันจะต้องแก้ไขมันเขาควบคุมไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ฉันจะทำยังไงดี โอ้ไม่นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปต้องแย่แน่ๆ โอ้ไม่นะ มันหายไปแล้ว ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
อ่าฉันกลับมาแล้วค่ะที่รัก ฉันได้เค้กมาเต็มเลย คุณอยากจะได้หน้าไหนคุณเลือกเอาเลยนะ อ่า อะ ไม่นะ ไม่ มัน มันเป็นไปไม่ได้ ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ โอ้ ไม่นะ ฉันทำใจไม่ได้ โอ้
โอ้ว่ายังไงครับที่รัก
ไปให้พ้นจากฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันไม่อยากอยู่กับนายแล้วไปเลย ไปให้พ้นเลยนะ
ฉันไม่อยากอยู่แล้ว <laughs> นายต้องมาทำร้ายฉันอีกแน่ๆเลย โอ้ เธอจะเล่นซ่อนหากับผมใช่ไหมล่ะ เธอรู้ได้ยังไงน่ะ มันเป็นเกมโปรดของผมเลย ผมจะต้องออกไปตามหาเธอให้ได้เลย โอ้ เธอซ่อนอยู่ที่ไหนนะที่รัก ที่รักครับออกมาเร็วนะ ผู้ชายคนนั้นมันช่างน่าเกลียดชะมัดเลย นี่ฉันแต่งงานกับเขาไปได้ยังไงน่ะ ฉันอยากจะหนีออกไปไกลๆ ฉันอยากจะหนีออกไปจากที่นี่ ฉันไม่อยากอยู่อีกต่อไปแล้ว ฉันไม่อยากให้เขามาเจอฉัน โอ้ไม่นะ อ่ะอ่ะ ไม่ ผมหาคุณเจอแล้วที่รัก
ไม่ โอ้อีแป้นจะแตก
หัวเขาให้ อีปงอีแป้นอะไรล่ะ เธอมันอีดอก ฮ่าฮ่าฮ่าสะใจชะมัด
เอาละครับ และก่อนจากกันไปวันนี้ก็มีคำคมดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ยาวหน่อย จงเติบโตจากความผิดพลาด จงเฉลียวฉลาดจากความผิดหวัง จงเมตตากับความรู้สึกที่เกลียดชัง การเป็นคนดีที่ไม่โด่งดังยังดีกว่าการเป็นคนดังในทางที่ไม่ดีนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบใจคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย